เนื้อดูฟูๆมากนะคะ ตรงนี้เลย เริ่มต้น1ฟอง35 2ฟอง45บาท เยอะมาก แบบเหมาะกับว่าไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นได้หมดร้านนี้ นี่เป็นร้านเต้าหู้ทอด วันพุธอย่างเดียว ถ้าเผื่อใครอยากมาแถวนี้อยากมาทาน
อร่อยทุกอย่างเลยครับ
อร่อยทุกอย่างพี่เขาบอกมันเป็นเอ็นแก้ว
เอากะเพราเนื้อตุ๋นไข่ดาวค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นขนมจีบ มีจีบกุ้ง แล้วก็จีบไก่ เนื้อปลาดุกฟูแท้ 100% เดี๋ยวให้ดู ข้าวน้ำพริกก็มี อันนี้พี่เขาจะขายหมดแล้ว อันนี้น่าจะก้นหม้อแล้วว่า
พุทราอินทผลัมแปะก๊วย ลูกชิดพุทราจีน
เป็นร้านโดนัท สองไส้25 บาท โซนตรงนี้ก็จะมีผลไม้ขายเยอะค่ะ